สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาขึ้นบ้านใหม่พี่อ๋อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ ตอนนี้เนาะ โอ้ รัชนีใส่ชุดสวยจังเลย
แม่ผู้ใหญ่
ฮะ
เสื้อแดง
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ส่งพวกผมเรียนจนจบปริญญานี่นะ
เหรอคะ
ครับ แม่ผมได้ทำอาชีพเนี่ย
อ๋อ มิน่าล่ะพี่อ๋อคล่องแคล่วจังเลยเนาะ
อาชีพแม่ค้าแม่ผมอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยทำแม่ค้ามาประมาณสักพักหนึ่ง
จ้า พี่อ๋อก็ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก่อนที่มาอยู่นี่ใช่ไหมคะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอ้ สุดยอดจังเลย
ตรงนี้มันเดินรอบได้เนาะ เออ เดิน
ได้ครับ
เดินรอบได้
เรา
ตรงนี้จะติดหรือเปล่าเนาะข้างหลัง
ไม่ติด ไม่ติด เดินได้
เดินอ้อมอย่างนี้เลยเนาะ
ไม่ติดค่ะ โอ้ ได้กินก๋วยเตี๋ยวฝีมือพี่อ๋อแล้วค่ะวันนี้ ต้องใช้ไอ้นี้ด้วยเนาะค่ะเนาะ
แต่มันขาดสูตรหน่อยนึง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันขาดสูตรอยู่นิดนึง
ค่ะ อะไรคะพี่
ขาดเหล้า
โอ้
มันต้องใส่เงินทุนไง
อ๋อ จ้าจ้า
ภาพช่องใหม่
เรือ
นี่ค่ะ
ไอ้เรือดำน้ำ
พี่อ๋อกำลังค้างหม้อนะคะ
ให้เขา
เรือดำน้ำนะครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ว่าข้างหน้าเขาจะทำอะไรกันค่ะ เดี๋ยวตามพี่อ๋อไปค่ะ ว่ามีอะไรบ้างขึ้นบ้านใหม่นะคะ
เสร็จหรือยังไม่แน่ใจ
สามรอบแล้วก็ยังเจ้าต้องถามค่อย
อ๋อ เวียนบ้านเนาะ สามรอบนะคะ
มาไปกี่รอบ
แล้วผมทำอะไร
ก็ไม่ทำอะไร เดินตามหลังตาก็ได้
อ๋อ
เดินไปเรื่อยๆ
มาร่วมเดิน
แล้วก็ร่วมเดินกับเขาเลย
ไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจิมมี่
มาค่ะ มา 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 มาเดิน ไป ไปค่ะพี่เสือ
มา มาด้วยกันนะครับทุกท่านนะฮะ
ไป ไปเมฆ ขึ้นบ้านใหม่เราต้องอ้อมนะคะ
ขึ้นบ้านใหม่นะครับ พี่อ๋อรัชนีนะครับ ขึ้นบ้านใหม่กับช่องใหม่ด้วยนะฮะ
ช่องใหม่ด้วยครับ
ช่องใหม่ ช่องอ๋อรัชนีนะฮะ ช่องเก่าเป็นอะไรนะครับ ช่องเก่าเป็นอะไรนะฮะ FC ถามมานะฮะ
ช่องเก่าเข้ารหัสผ่านไม่ได้ค่ะ ลูกชายเปลี่ยนรหัสผ่านให้ค่ะ
โอ้ ช่องใหม่ด้วยนะคะ ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เปิดช่องใหม่บอก
ขึ้นบ้านใหม่มีช่องใหม่ด้วยนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อคืนนะฮะ
มาเมฆแล้วก็เดินได้รอบที่หนึ่งใช่ไหมเสือ
ครับ อันนี้หนึ่งรอบแล้วนะฮะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่สองนะคะ นี่ก็ยายอุ่นก็นั่งรอนะคะ นี่
เป็นสีที่ใช้นะ เป็นสีฟ้าพาสเทลนะครับ
ค่ะ สีฟ้าค่ะ บ้านพี่อ๋อนะ
ฟ้าพาสเทลนะครับ เป็นสีฟ้ามิ้นท์นะฮะ
รอบที่สองก็วนแล้วล่ะค่ะ
อันนี้กำลังเดินรอบที่สองนะฮะ
ประเพณีบ้านเราก็แบบนี้แหละค่ะ
อ๋อ นะครับ
อ้อมให้ถึงสามรอบนะคะ
วนสามรอบก่อนนะครับ
นี่เสือแล้วก็หลายคนหลายขั้นอยู่ค่ะ ทั้ง
นำทีมโดย
มาร่วมยินดีด้วยกัน
ตาชาญแล้วเนาะ ผู้หลักผู้แก่บ้านเราผู้เฒ่าผู้แก่ นี่รอบที่สองแล้วนะคะยาย <laughs> รอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เลยนะคะ เขาก็จะมีวิธีถามกันอยู่ค่ะ
ครับอ๋อจะมีพิธีถามด้วยเนาะ
มีค่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะครับถ้าใครเคยดูตอนที่
ถามว่าไงไม่รู้เดี๋ยวคอยดูนะครับ
หนูนานะฮะช่องซาลีน่าหนูนาพิธีขึ้นบ้านใหม่ตอนนั้นก็ลักษณะเดียวกันเลยนะก็จะมี การใช้คำถามนะถาม เจ้าที่เจ้าทางนะโดยให้ยายอุ่นนะเป็นตัวแทนนะ
รอบที่สามแล้วใช่ไหมเสือเรา
แมน
ครบพอดีนะคะโอ้ยขนาดเดินสองรอบก็ยังจะหลงเนาะเสือเนาะ
มาฟังพิธีนะฮะในการถามไถ่นะฮะเจ้าที่เจ้า
มาแล้วค่ะถึงแล้วนะคะ
บ้านนี้มีคนอยู่อยู่บ
ทางนะฮะ
เขาจะว่ากันยังไง
่
ฟั
เดี๋ยวแม่ไปทางนี้
งนะทุกท่านฟังนะครับ
มีผู้อยู่อยู่บ่เฮือนหลังใหม่หลังงามนี่
นี่
โอ้ย อยากมาขอพักขอเศร้าขอนอนเฮือน
บอก มาแต่ที่ใดเนาะมาจากทางใดเนาะ
ได้อยู่บ่ โอ้ยมาแต่ขาแต่ขายแต่เมืองบกเมืองว่างเมืองอ้างเงินอ้างข้ามหมดแล้ว
บอก เห็นวันนั้นก็เชิญทับไปเลยจ้ะ
ถามเจ้าก็ถามตัวไปกระเป๋ายัง
มาค้ำมาคูนมาอันนั้นบ่
เออค่อยนี่มาถามมาคูณแล้ว
ให้กระเป๋าเพลินทำไมยาย
ให้กระเป๋าพี่สั่งเนาะนั่นเนาะ
โอ้ย อันนี้นะเขาพายกระเป๋าเงินกระเป๋าค้ามขึ้นมาแต่ขาแต่ขาย ก็จะขอนอนเฮือนลูกเฮือนหลาน
เออนอนได้นอนทนลูกคนหลานกะ
นั่นก็ ที่เขาไปนอน
เออ มาค้ำมาคูนแล้วว่าเนาะมาหังมามีมา
สิมาผ้าหางผ้ามีผ้าล้ำผ้าโลยน่ะ
เออ เอาเชิญเข้าไปทางในโลด ไปเมไปเอ็กไกหันนะเม
มีเฮือลุงหมื่นเอกก็ได้ดอนเจ้าฟ้าค่อยนอนจะก่อนจะเข้า
เออ เออ
ค่อยนอนค่อยนอนแล้ว
จ้าเดี๋ยว อย่าพึ่งนะคะ ว่าน้ำขาวทั้งผุนเดี๋ยวไปดูตาชาญนอนก่อนนะคะเนาะ
ใช้วางไว้ข้างนอกนะเมื่อวานนี้
พี่ออกเข้าไป
เอาไม่ได้
เตียงใหม่แกะกล่อง
แกะกล่องเลยโอ้ย
หมอนเข่าหมอนใช่ลองแล้วบอกครับ
โอ้
เจ้าเอาไป
เออเดี๋ยวก็สิเอาใหม่เจ้าวันแขกมายาม
ค่ะ นี่แกก็จะนอนนะทำพิธีนอนก่อน
อืม
ทำพิธีนอนนะฮะ
ใช่นอนเอาเลิกเอาชัยเออ
เหมือนนอนเอาเรื่องเอาชัยนะครับผม
อืม
นอนรับอันดีเด้อ
อ๋อนะฮะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้คุมโป่งเลย
ได้เวลาเลยเด้อ เอกเย็นเอก เอกเย็นเอก
อืม
ค่ะ
เอกเย็นเอก
ไก่ขัน
โอ้ไก่ขันแล้วค่ะถึงเช้าแล้ว
แจ้งแล้วเนาะ
เออ
เจียง
เจ้าก็ถามข่อยว่าฝันยัง
เป็นอะไรเด้ย่าเอ้ยมานอนเฮือนนอนซ่านพันดีอยู่บ่
โอ้ย ฝันดีแล้วฝันได้เงินเก้ากำค่ำเก้าห้อย
อ๋อ
ผู้ใดเขามาอยู่เฮือนหลังนี่น่ะ
เถอะ
ห้างมีเป็นดีจบ
โอ้แสดงว่าสีล่ำสีรวยไปเมื่อหนาเนาะครับเนาะ
มีแต่ร่ำแต่รวย แมนแมนโอ้ยเฮือนหลังนี่ถือโชคุ
โอ้ยโอ้ยสาธ สาธุสาธุครับ
ถือโชคแล้วเฮือนหลังนี่
สาธุ
ไปมาอยู่นี่ก็ร่ำรวยแล้ว นอนเฮือนนอนซ่านโอ้ยเสาเฮือนบ่ได้แหกเสาบ่ได้แตกเสาแหงบ่ได้แหงแล้ว
คุณยายหนิงก็ยกเฮินได้มื้อนี้นะ ใครก็ คุณยายหนิง โอ้ เพิ่นละเพิ่นโผเพิ่นมาเอ็ด
เห็นด้านในเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เฮาไปนำได้
เออก็จะดอกเดี๋ยวค่อย
เออ คำคูณคำคูณแล้วเนาะเงินเก้ากำคำเก้าหอยแล้วก็ ลำโลยลำโลยอยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญล่ะต่อไปนี่ก็
ด้านในเนาะ
โทรมาอยู่บ้านหลังนี้ล่ะ
โอเคอ่ะมองแค่มองเห็นก็พอแล้ว เห็นด้านในนะคะ ด้านในแล้ว เห็นอยู่บ่เอ็ม
ใช่ครับ
เห็นอยู่บ่ ดูตาชาญเนาะ เห็นนิดนึงก็ยังดี นะตาชาญเข้าไปนอนเด้อนั่นน่ะ เข้าไปทำพิธีเนาะ
มาลำบอก
ทำพิธีขอเข้าอยู่เข้าพัก
ผู้ข้ามีขันธ์ห้ามาบูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์บูชาคุณศีลคุณธรรมบูชาเทวดาอาหักบูชาเจ้าที่สถานผู้เพิ่นปกปักรักษา ให้เขาอยู่ดีไม่แห้งอย่าให้เขาเจ็บเขาไข้ ให้เขาร่ำเขารวย เขามาอยู่พักมาพักพาอาศัยก็ขอให้เขามีความสุขทางกายและใจมีความสุขความเจริญ ให้เขาพบแต่สิ่งที่ดีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ลูกหลานที่มาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้
เป็นบ้านยูทูบนี่ก็เฮาเบิ่งเฮาแย่งเฮาอยู่ดีไม่แห้งได้
นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกค่ะก็ มาขึ้นบ้านใหม่พี่อ๋อนะคะ ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยค่ะ ขอให้ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ช่องแม่ออฟกกอกก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ